นี่ครับ นี่คือปืนประดิษฐ์เอง ลำบ้องก็ยาว ใช้ลูกแก้วยิง
สำหรับ
หรือว่า
เสือส้มนะครับ
ฝากาวผมเอามาอัดดินหน่อย จะได้มีน้ำหนัก
มันมีนะดูที่ไหน
นี่ครับคือปืน
สนับสนุนโดยเจ้าผู้ให้มัน
จับเงี้ยครับ นี่คือตัวสูบลม นี่คือที่เปิดลม
ส้มแล้วค่ะส้มแล้วค่ะ
ลำบ้องยาวก็พอดีอยู่ เดี๋ยวเราจะลองยิงเป้า ตัวนี้อัดลมแล้วครับ ใช้กระบอกสูบ สูบลมแค่3ที นี่ครับ แล้วก็ใส่ ไป อ้าว ลังไปแล้วครับ นะครับ แล้วก็ ตั้ง อัดลมไปแค่2ทีครับเมื่อกี้ ทีนี้เราจะมาลองอัด3ที แล้วก็ลองใช้ลูกแก้วยิง อ้าว ลืมปิดครับ 3ทีนะครับ นี่ครับ เราใส่ลูกแก้วไปครับ โอ้ย ทะลุไป2ฝั่งครับ มาดูรูครับ นี่ เข้าไปรูนี้ ออกไปแล้วครับ รูนี้ครับ ออกหายไปเลยครับ หายไปในพริบตาเลย แค่นี้ครับ ถ้าเกิดจะทำก็ ระวังด้วยครับ ต่อ